ข้าพเจ้าขอไหว้ พระโลกนาถเจ้า ผู้มีพระทัยเปี่ยมล้นไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จถึงฝั่งแห่งสาครคือเยยธรรม ได้แล้วทรงแสดงธรรมอัน ละเอียดลึกล้ำมีในอันวิจิตร ข้าพเจ้าขอไหว้พระธรรมอันสูงสุด ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบูชาแล้วซึ่งเป็นเครื่องนำผู้สมบูรณ์ด้วย วิชาและจรณะออกไปจากโลก ข้าพเจ้าขอว่าพระอริยสงฆ์ผู้สมบูรณ์ด้วยคุณ มีศีลเป็นต้นสถิตมั่นอยู่ในมรรคและผล เป็นเนื้อนาบุญอันยอด เยี่ยม ด้วยเดชานุภาพแห่งบุญที่เกิดจากการไหว้ พระรัตนตรัย ตั้งในพันนา มานี้ ขอข้าพเจ้าจงปลอดจากอันตรายในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ
คราวนี้นอกเหนือจากคุณอนุรุตพูดนะฮะในภาพ ไมโครเมื่อสักครู่นี้แล้วนะเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะฮะก็คือด้านของอาจารย์ดิษกฤตนะก็อยากจะให้อาจารย์ได้ กลั่นกรองจากประสบการณ์ของอาจารย์นะคะว่าพุทธศาสนาให้อะไรกับเราบ้างคะเรียนเชิญเลยค่ะอาจารย์ดิษกฤตเชิญค่ะ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น กราบเรียนท่าน ดร.สิริมาศสุทธิสัมพัฒน์นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมการทุกท่าน ท่านผู้มีความเจริญในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านครับ เราเกิด ในภูมิมนุษย์เป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อดีตชาติก่อน ตายใกล้ตายจิตเราต้องผ่องใส นี่คือที่มาของเรา ถ้าเกิดมาแล้ว เราเป็นผู้มีโภคทรัพย์ นี่คือบุญตามมาอุปถัมภ์ ถ้าเรา มีโรคน้อย นี่เป็นผลจากการเราไม่เบียดเบียนสัตว์ ในอดีต อายุยืนคือเราไม่ฆ่าสัตว์ ถ้าเป็นไปในทางตรงข้ามนั่นคือฝ่ายบาปอกุศล ทีนี้เรามาจากไหน พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า อดีตเราเคยทำบุญที่มีบุญมีอานิสงส์มากมายแล้ว บุญนั้นส่งผลให้เราเกิดในโลกสวรรค์แล้ว บุญน้อยลง เกิดบนสวรรค์ไม่ได้แล้ว แต่ตอนใกล้ตายจิตเราผ่องใสจึงมาเกิดในภูมิมนุษย์ ดังนั้นมนุษย์แม้มีทรัพย์สมบัติมากเพียงใด เทียบกับ บนสวรรค์แล้วสมบัติทั้งหมดเท่ากับก้อนหินย่อมย่อมในฝ่ามือ โภคทรัพย์หรือความสุขบนสวรรค์เท่ากับก้อนหินทั้งภูเขาสิเนรุ ถ้าเรามาจาก โลกสวรรค์ เรามาเกิดในภูมิมนุษย์เราจะเป็นคนดี บำเพ็ญทานศีลภาวนา แต่ถ้าเรามาจากอบาย หมายความว่าเราก็เคยทำบาปมากมายลงอบายมาแล้ว พอมาเกิดในภูมิมนุษย์ เราก็จะลำบากถูกเบียดเบียนถูกฆ่า แต่ความทุกข์ที่เราได้รับในอบายภูมิเท่ากับก้อนหินทั้งภูเขาสิเนรุ ความทุกข์ในภูมิมนุษย์แม้ถูกเบียดเบียนแม้ถูกฆ่า ความทุกข์ก็เท่ากับก้อนหินย่อมย่อมในฝ่ามือ ดังนั้นภูมิมนุษย์ไม่ใช่เป็นภูมิที่มาหาความสุขหาความสบายเป็นภูมิที่ต้องมาสร้างบุญ แต่บุญที่จะพาให้เวียนว่ายตายเกิดนั้น พึ่งไม่ได้ เป็นของชั่วคราวถ้ายังมีวัฏฏะภพชาติสังสารวัฏ สักวันหนึ่งจะเสื่อมเพราะไม่มีพระพุทธศาสนาให้เรา ได้ฟังได้รู้ไปทุกภพทุกชาติ นี่คือตัวเราปัจจุบันเราเป็นอย่างนี้ กรรมเก่าตามมาหาเราตลอดเวลาหมายความว่าส่งเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเราไปที่ไหนก็ตามอยู่ที่ไหนก็ตามพบใคร คนนั้นแสดงอาการอย่างไรต่อเราพูดอะไรกับเรา เราพึง น้อมเข้าสู่ใจ เราเคยเป็นคนแบบนั้นเคยทำเคยพูดแบบนั้น เราจึงเจออารมณ์นั้น พอเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นเหตุเตือนใจว่าปัจจุบันนี้เราทำอะไรพูดอะไรกับใครๆก็ตาม สักวันหนึ่งสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูด จะย้อนมาหาเรา แต่ไม่ใช่ย้อนมาหนึ่งต่อหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งเป็นอย่างไร ตามที่ทรงเปรียบเทียบว่า บางคน ทำบุญให้ทานแก่แม้สัตว์เดรัจฉานอานิสงส์ถึงร้อย ให้กับมนุษย์ที่ไม่มีศีลอานิสงส์ถึงพัน ถ้าให้กับมนุษย์มีศีลอานิสงส์ถึงแสน ทีนี้เมื่อทำบุญ ได้ผล มากมายหลายเท่าตอนที่เราทำบาปกับคนอื่นก็ต้องทำนองเดียวกัน แม้นี้พระพุทธเจ้าทรงกรุณาทรงเปรียบเทียบว่าแม้เราตถาคตในภพชาติก่อนเคยทำบาปเคยฆ่าสัตว์เราตถาคตต้องเกิดในอบายภูมิจำนวนภพชาติเท่ากับขนของมัน เป็นเครื่องเตือนใจ เราอยู่กับกรรมเก่าและกรรมใหม่กรรมเก่าเราแก้ไม่ได้แล้ว หมายความว่าเราจะไปสั่งคนอื่นไม่ได้ เราสั่งได้แต่ตัวเรา ให้ทำดีไว้อย่าทำบาป แต่ ตามที่กล่าวว่าภพชาตินี้ ไม่มีที่สิ้นสุด แม้คนทำบุญมากมายผลบุญก็หมดได้แต่ภพชาติไม่หมด นั่นคือภัยในสังสารวัฏ ท่านจึงแสดงคุณค่าของการเกิดในภูมิมนุษย์ว่าเราเกิดในภูมิมนุษย์อันนี้เรียกว่าคติสมบัติ ถ้าเราประกอบความเพียรในการทำบุญ ดี เราก็เจอคนแบบจิตเป็นบุญเป็นบุญนี่แหละเราจะเจอสังคมแบบบุญนี่แหละแต่เราปฏิเสธ เรื่องไม่ดีไม่ได้ แต่เราจะไปสู้ไม่ได้ ก็เหมือนตัวเรา คล้ายๆกับว่าเราเคย ทำผิดมาแล้วเราเจอใครก็ตามที่เป็นคนไม่ดีนี่คืออดีตของเราเราก็ต้องให้อภัย ความจริงต่อตัวเราที่เราเคยทำนั่นแหละและต่อคนอื่นที่กระทำต่อเรา แต่ส่วน เราอยู่ในแวดวงดี คือกลุ่มของบุคคลที่กระทำบุญทานศีลภาวนา นี่คือสังคมที่เจริญ เราอนุโมทนาบุญของผู้อื่น ใจเราจะเป็นบุญ นี้จะเป็นเหตุให้ใจเราคุ้นเคยหมายความว่าพอรับอารมณ์ดีถ้าเป็นคนทั่วไปเขาก็ประมาท ดีใจเพลิดเพลินไป แต่ถ้าเป็นคนเข้าใจเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม แม้ประสบอารมณ์ดี นี่คือผลของบุญ ดังนั้นเราก็ต้องทำบุญต่อเพราะบุญรับแล้วหมดเราก็ต้องสร้างต่อ ตอนเรื่องไม่ดีมากระทบ เราจะไปก่อก่อแล้วเหมือนกับว่าเราก็ลำบากอยู่แล้ว ถ้าเราไปก่อไม่ดีอีกต่อไปเราก็เจอเจออย่างนี้ไม่จบไม่สิ้น นี่คือตัวเราเป็นอย่างนี้ ทีนี้อนาคตเราคืออะไร ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ เกณฑ์เท่าไหร่ เราเหลือเวลาเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า ตอนที่บุคคลใกล้ตาย บางคนมีเหตุการณ์อย่างนี้ว่า ถ้าครอบครัวของตน รู้เข้าใจธรรมะในระดับหนึ่ง หรือเรา เราไปเยี่ยมคนที่ท่านป่วย ถ้าเรารู้ว่าผู้นั้นเคยทำบุญอย่างไร เรียกว่าอารมณ์หกหมายความว่าเขาเคยมอง อะไรก็ตามที่เขาเคยไปทำบุญแล้วเราน้อมอารมณ์นั้นเข้าไป เช่นวัตถุปัจจัยแททานเป็นต้น ให้เขาเห็นแล้วจิตเขาเป็นบุญนั่นคือดี บางคนด้วยเสียงเขาเคยสวดมนต์ เปิดให้เขาฟัง บางคนด้วยกลิ่นด้วยรสเขาเคยถวายดอกไม้ของหอมถวายอาหารเราน้อมสิ่งนั้นเข้าไปแล้วบอกนี่คือบุญของท่านไปถวายเพื่อท่าน ถ้าจิตของผู้นั้นเป็นบุญและตายระหว่างนั้นนั่นคือเราส่งเข้าไปสวรรค์ บุญจะสะท้อนมาหาเรา แต่เราไม่ได้มองแน่ว่าบุญสะท้อนมาหาเราหรอกช่วยได้เราจะต้องช่วยเพราะเรารู้ แต่ในที่สุดพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกคนเมื่อใกล้ตายดุจคนที่โยนไม้ขึ้นไปบนอากาศ ไม่รู้ว่าทางโคน ฝั่งนี้หรือปลายฝั่งนู้นจะตกลง อยู่ที่จิต ผ่องใสหรือเศร้าหมอง ข้อนี้หมายความว่า ถ้าเป็นตัวเรา ตอนที่เรากำลังลำบากจะพึ่งคนอื่นนั้นไม่ได้เราต้องฝึกมาถ้าไม่ฝึกมาจะหวังจากใคร และในที่สุด พระเจ้าตรัสว่า เธอมองรูปใดที่ ที่เธอเคยมองแล้วเธอมีความสุข เราเห็นญาติเรามีความสุขไหม มีเพราะเรายังแข็งแรง เห็น ทรัพย์ของเราเรามีความสุขไหมมีความสุขสมบัติต่างๆเรามีความสุขไหมมีความสุข ถึงวันหนึ่ง ถ้าเราจะพลัดพรากจากอารมณ์เหล่านั้นทั้งหมดเรามีความสุขไหม ญาติมาเยี่ยมจะน้ำตาไหล อาลัยอาวรณ์จิตเศร้าหมองนั้นจะพาไปอบาย ทรัพย์สมบัติมากมายกองอยู่แต่เราจะไปแล้วจะเศร้าโศก นั่นคือสิ่งที่เราจะเจอ ทุกคนจะเจออย่างนั้น อันนี้แล้วก็คล้ายๆอย่างนี้นะว่าถ้าเรามองเห็นใครนะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคิดไว้เลยนี่เห็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ คิดนี้บ่อยๆเถอะเดี๋ยวเราจะมีแต่ความดี มองเห็นทรัพย์สมบัติเคหสถานบ้านเรือนใดๆก็ตาม คิดเป็นตัวอย่างไว้เราเห็นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ในที่สุด ทรงสรุปอย่างนี้ว่าผู้ใดก็ตามใกล้ตายถ้าผู้นั้น ไม่พึงสำรวมจิตก็คือให้ใจไม่ส่งออกไปสู่อารมณ์อื่น ให้ใจหนักแน่นไว้นั้นจะรอด ผู้ใดรักษาจิตให้มั่นคงไว้ อย่าไปตึกนึกคิดเรื่องอื่น รักษาจิตของตน นั้นจะรอดนี้จะเป็นเหตุให้ไปสุคติเทวโลก แต่ส่วนวิธีปฏิบัติเป็นอย่างไร เดี๋ยวสักครู่อธิบายเพิ่มเติมครับ ขอบคุณครับ
คราวนี้ในรอบสองนี้นะคะก็จะเป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะที่พวกเราจะได้ฟังกันนะเพราะว่าเราเชื่อมั่นในวิทยากรทั้งสามท่านที่มาร่วมเสวนานะฮะเพราะว่าณวันนี้นะพุทธสมาคมของเรา เก้าสิบสอง ปีแล้วนะเราก็คิดต่อไปนะว่า ปี เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า จนเลยหนึ่งร้อยปีไปเนี่ย พุทธสมาคมของเราจะเป็นยังไง นะแล้วแค่เป็นยังไงไม่พอนะ เราจะสามารถช่วยกันสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปนะสร้างความเข้มแข็งนะคะให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรตรงนี้เป็นคำถามที่อยากจะเรียนถามวิทยากรทั้งสามท่านนะในรอบสองรอบสรุปนี้ท่านละประมาณสิบนาทีโดยประมาณนะฮะเรียนเชิญอาจารย์ดิษกฤตก่อนเลยในมุมมองของอาจารย์นะนะอาจารย์คิดเห็นประการใดคะอาจารย์คะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ อนาคตของเรา เอาตัวเราก่อน จะไปไหน พระพุทธศาสนาให้ประโยชน์โลกนี้ โลกหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งคือพ้นทุกข์ ตอนนี้เราจะอยู่ตรงไหน บางคนผ่านข้อแรกมาแล้ว ประโยชน์โลกนี้ เราทำมาแล้วทั้งแก่ตัวเราครอบครัวเราหมดงานแล้ว เหมือนกับไปหาลูกลูกบอกอย่าทำงานเลย เราจะหยิบจะจับลูกบอกไม่ต้องหยิบไม่ต้องจับแล้วอยู่เฉยๆเถอะ นี่จะลูกเราจะส่งเสริมเราไปประโยชน์โลกหน้า และอย่างยิ่งแล้วล่ะ ถ้ามาถึงตรงนี้เราก็คว้าโอกาสไว้ ประโยชน์โลกหน้าคืออะไรเป็นอย่างไร อย่างนี้นะ เราอยู่ที่ไหนก็ตามไปไหนก็ตามเห็นคนถ้าเขาทำไม่ดี เราเคยทำมาแล้ว เพราะเราไม่รู้ เขากำลังทำเขาไม่รู้ต่อไปเขามีความทุกข์เขาคือคนที่น่าสงสาร อย่าโกรธเขาเลย แต่ถ้าเป็นคนพาลเราก็ห่างมาหน่อยเถอะเราจะได้ไม่เดือดร้อน เราทำได้เท่านี้ เห็นคนทำบุญ อนุโมทนาเขา ขวนขวายได้ ช่วยไว้เถอะเป็นความดี เราจะสบาย แต่ถ้ายังไม่ถึงปัญญาสักวันหนึ่งก็จะเสื่อมได้ ถ้าเราพร้อมที่จะเป็นนักปฏิบัติ พอเรามอง เห็นใครก็ตาม พุทธเจ้าทรงเปรียบอย่างนี้นะ เธอเห็นใครก็ตามแม้รูปร่างสันฐานก็เป็นอย่างไรข้อทำอะไรทำอะไร เธอเคยเป็นแบบนั้น เคยทำแบบนั้น ถ้าตอนนี้ เราพร้อมที่จะไป ประโยชน์อย่างยิ่งคือพ้นทุกข์ นั่นคืออดีตของเรา ถ้าไปรับรู้เราก็วนไปหาอดีตอีกตอนนี้เราจะตั้งที่ปัจจุบันของเราเราจะออกจากทุกข์ แต่ไม่จะออกจากสังคมนะนี่คือด้วยใจ อย่างนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความดำริเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ เราไม่วิ่งเข้าไปแล้ว แต่ เราต้องมีสุจริตคือสัมมาวาจาควรพูดก็พูด ควรนิ่งก็นิ่ง สัมมากัมมันตะควรทำก็ทำ ควรหยุดก็หยุด สัมมาชีวะควรประกอบ อาชีพการงานก็ทำควรหยุดก็หยุด หมายความว่าบุญส่งเสริมเรามาสู่ภูมิมนุษย์และเราพร้อมเรียกว่าจะไปสวรรค์ไปนิพพานแล้วเราทำอย่างนี้เถอะ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ ถ้าคนรู้ไม่ทำคนไม่รู้ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วทำไม่ถูกอยู่แล้ว คนรู้ต้องทำจึงจะรักษาแก่นของพระพุทธศาสนาได้ ก็สำคัญสัมมาวายามะ เธอจงทำฉันทะให้เกิดทำความเพียรปรารภความเพียรประคองจิตไว้ อกุศลที่เกิดขึ้นในใจ จะดับลงได้ อกุศลที่ยังไม่เกิดจะไม่เกิด กุศลที่ยังไม่เกิดย่อมเกิด กุศลที่เกิดขึ้นแล้วจะยังคงดำรงอยู่ไม่สาบสูญไปไม่เสื่อมสูญไป ประคองรักษาจิตไว้ กุศลที่ยังไม่เกิดจะเกิดคืออะไร จะตั้งสติได้เมื่อตั้งสติได้จิตสงบ เมื่อจิตสงบยังคงมีวิริยะประคองสติอยู่จิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อถึงสมาธิแล้ว สัมมาวายามะที่มีความเพียรไปนั่นแหละจะทำให้ใจ มั่นคงเข้มแข็งขึ้นนั่นแหละจะเป็นเหตุให้ละความยึดความติดต่ออุปาทานห้าเข้าสู่เขตปัญญาที่พ้นทุกข์ไม่ยึดในอุปา ทานห้าหมายความว่าเข้าสู่เขตความไม่มีตัวตนที่สัมผัสได้ด้วยใจ ไม่ใช่ความคิด แต่การที่ผู้ปฏิบัติจะถึงนิพพานได้พระเจ้าตรัสว่าเธอยังต้องสำรวมจิตให้หนักแน่นอยู่เสมอ ทั้งหมดที่เห็นเรียกว่ากองทุกข์ เธอจงไปสู่สถานที่ที่ไม่เคยไป หมายถึงไม่ทำความรู้จัก ด้วยใจเด็ดเดี่ยวนั้นจะถึงนิพพาน พอประมาณเท่านี้ก่อน
ข้าพเจ้าขอไหว้ พระโลกนาถเจ้ามีพระทัยเปี่ยมล้นไปด้วย พระมหากรุณาธิคุณ เสด็จถึงฝั่งแห่ง สาคร คืออายธรรมได้แล้ว ทรงแสดงธรรมอัน ละเอียดลึกล้ำมีในอันวิจิตรข้าพเจ้าขอว่าพระธรรมอันสูงสุดที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบูชาแล้วซึ่งเป็นเครื่องนำผู้สมบูรณ์ด้วย วิชาและจรณะออกไปจากโลก
ข้าพเจ้าขอไหว้ พระโลกนาถเจ้า ผู้มีพระทัยเปี่ยมล้นไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จถึงฝั่งแห่งสาครคือเยยธรรม ได้แล้วทรงแสดงธรรมอัน ละเอียดลึกล้ำมีในอันวิจิตร ข้าพเจ้าขอไหว้พระธรรมอันสูงสุด ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบูชาแล้วซึ่งเป็นเครื่องนำผู้สมบูรณ์ด้วย วิชาและจรณะออกไปจากโลก ข้าพเจ้าขอว่าพระอริยสงฆ์ผู้สมบูรณ์ด้วยคุณ มีศีลเป็นต้นสถิตมั่นอยู่ในมรรคและผล เป็นเนื้อนาบุญอันยอด เยี่ยม ด้วยเดชานุภาพแห่งบุญที่เกิดจากการไหว้ พระรัตนตรัย ตั้งในพันนา มานี้ ขอข้าพเจ้าจงปลอดจากอันตรายในที่ทุกสถานในการทุก เมื่อ